ลุงจิม มุกดาหารมันไม่มีขายเหรอของอ่ะ ฮะ ไม่มีเหรอ
แต่มาเจอของถูกใจ
โอ้โห มาซื้อ ไปไปไป
เอาหม้อนี้มาด้วยนะ
ฮะ เอาหม้อนั่นด้วย ฮะ
เอามามาขนมด้วยได้ขนมด้วย
ลุงจิมลุงแม่ครูบอกว่า ลุงจิมบอกว่าถ้า ถ้า ถ้า ถ้าไม่กลับแม่ครูเหมาตลาดแน่
ทำไมรู้จัง
เออ ลุงจิมเลยบอกว่าต้องรีบกลับ
เอาแล้วใครจะขายของให้น่ะ
พี่
ฮะ
เบเรียบร้อยแล้วนะตรงนั้นอย่าไปให้เขาซ้ำนะ
อะไรอ่ะ
จ่ายให้แล้วห้าสิบบาท
อู้จะไปจ่ายให้หนูทำไม
ไม่นู่นนะ
เออแล้วจ่ายทำไม
ให้เขาไปเถอะคนแก่ให้เขาไปเถอะคนแก่ <laughs> ถ้าอยากให้อีกก็ให้อีก
โอ้ย โอ้ย โอเค
ไปแล้วนะน้องนะโชคดีเด้อขายของหวานจ้าขอบคุณมากจะมาใหม่
<laughs> นี่ เดี๋ยวก่อนนะ นี่หนึ่งมือ
โอ
นู่นอีกหนึ่งมือ นี่อีกเต็มมือ เดี๋ยว
อย่างนี้แหละ
ขอนแก่นมันไม่มีเหรอ
ฮะ
ฮะ มุกดาหารกับขอนแก่นอันไหนมันดีกว่ากัน
มีเยอะแต่ว่ามันได้ผ่านมานี้แล้วต้องกระจายรายได้ด้วย
เออ <laughs> นี่ลุงจิมกินขนมบัวไหม
อืม กระจายรายได้หน่อย
อิ่มแล้ว
อืม
กระจายรายได้หน่อยใช่ไหม
อืม
โอ้ และจะกลับบ้านถึงบ้านกี่โมงเนี่ยลุงจิม
ส้มผักลุงจิมชอบเอาไหม
ไม่เอาไม่เอา
เออ
สมผักแป้นที่นี่ว่าสมผักแป้นไหม
เออ
สมผักแป้นที่อยากขยาย
เอาเลย ซื้อรถซื้อรถอ่ะ
ยายยายคือสมผักแป้น
<laughs> ไม่ยอมไป ไม่ยอมแวะ นี่ได้ปลาได้เป็ดไป อืม
ผักแป้น
ไป เดี๋ยวตามลุงจิมก่อน นะ อืม ตามลุงจิมไปส่ง มาจากมุก เอาไม่รอหนูเลยรถอยู่ไหน เอาเอาหารถไม่เจอแล้ว รถอยู่ไหน รถหาย จะไปขึ้นเบนซ์ใครคะนะ ไป ไป
นี่แหละแม่ครูแหละ
นี่แหละ ถ้าไม่รีบกลับก็ หมดตลาด โอ้ย ลุงจิมเป็นไง ดีไหมหนูมาขายของตลาดเนี่ย
ดีอยู่แต่มันไม่หลากหลายไง
เอาลุงจิมมารถอะไรเนี่ย
มันต้องเปลี่ยน
โอ้
ต้องขาย
วันนี้มารถเก๋ง แล้วรถเขียวไปไหน
รถเขียวไปนู่นแล้ว
ไปไหนอีกอะ
นครศรีธรรมราช
โอ้ ขาย
ไม่เปลี่ยนกันใช้
โอ้ย เอาเอาเอา
ใครไม่มีก็เปลี่ยนให้เขาไป
โอ้ย ใครไม่มีก็เปลี่ยนให้เขาไป อันนี้รถใครเนี่ยคันเนี้ย
รถกู
อ๋อรถแม่ครู
รถแม่ อ๋อรถที่มันบอกว่ามัน มันเกียร์มันพังเหรอ
โอ้ยผลสุดท้ายมาก็ได้อาศัยอีแก่นี่แหละ
เออ
เออที่ดูถูกอีแก่ไม่ได้นะ
อีแก่
ต้องรักเขา
เอาอะไรเข้าไปกินใน
เออ
มาก
รถ
อะไรเข้าไปกินในรถ
ๆเออนั่นแหละ แล้วก็เอาใบนี้ไปใส่
นี่ นี่ถ้า
เอาอะไร
เดี๋ยว
ฮะ
มาน่ะมาแต่ตัวแต่ทำไมกลับมันมีเยอะขนาดนี้
<laughs> อ้าวไปใส่ในรถ
มันจะเสียไหมนี่
ฮะ
เอาเข้าลงง่ายไหม
ใส่ในรถเออไปใส่ในแอร์หน่อย
เออไว้ข้างใน เป็ดเอาไว้ข้างในเดี๋ยวมันจะเสีย
เออเป็ดแม่นแม่นแม่นเอาไปใส่ข้างใน
โอ้ยอุ้มไม่ได้อะเป็ดมันอ้วน
ฮะอุ้มหนูได้แน่
เออ ขนมเราด้วย แล้วกะทิเราจะไอ้นั่น
เดี๋ยวขอขอยืมวนสักรอบได้ไหม
รถแม่ครูวันนี้น่ะรถ
อ๋อ
รถแต่ไหนแต่ไหนเอ้า
ไอ้นี่รถดั้งรถเดิมเลยใช่ไหม
เธอไม่รู้เหรอ
ไม่รู้
เอ้า
มูลมังสังขยา
อ๋อ
ทั้งชีวิตนะน้องเนี่ย
เอา
เหรอ
อ่ะ ทั้งชีวิตการงานเนี่ยก็ได้เท่านี้แหละ
ทั้งชีวิต เออ เนี่ยขับคันแค่นี้ก็พอแล้วสองตายายขับรถกระบะมันก็เหนื่อย
เอ้า ก็อย่างนี้แหละเนาะ
อืม อ่ะลุงเจมเป็ดเดี๋ยวลืมเป็ดไว้ไหน
เป็นไว้ข้างหน้านะ
อืม
เดี๋ยวมีอยู่ถั่วตัดแต่เรากินไปหน่อยนึงแล้ว
ไหนชิมที่ถั่วตัดใครอยากจะสั่งถั่วตัดลุงจิมบอกนะเดี๋ยวหนูจะทักไลน์ไปให้หนูจะกินดูที่อร่อยไหม
อันนี้คืออะไรเปียกๆเนี่ย
ถั่วตัด
ของเอาของมาไว้กิน
เป็ด
เพราะว่าเราต้องกินทุกกินจิ๊บใช่ไหมบางครั้งนะ
ใช่
เวลาเราเราตอนเช้าเรา
ไปไปลุงจิมเปิด ดูเหือเดี๋ยวจะเป็นลมซะก่อนนั่งก่อนไป
ร้อนมาก รู้ไหมว่าตอนที่เลือกของออกร้อนแสบเลยเพราะว่ายาสามเม็ดไง
เออนั่น ใช่
พร้อมกันเลย
โอ้มีขนมฝากอ๋อนี่
นี่เราเราเรา
อ่ะแล้วลุงจิมไม่กินเหรอ
กินอยู่นี่กินในรถอยู่
ห่อเท่าไหร่ถ้า เอฟ ซี ถาม
นั่นไงอยู่ติดอยู่ในซองน่ะ
มันมีราคาอยู่
โอเคห่อละร้อย
เออ
อืม
อืม <laughs> ยัดใส่ปาก
มันเป็นมันเป็นถั่วพม่านะ มันของนอกเด้อ ของนอกแสบ
แซ่บไหม
ปะแซ่บอืมมันไม่มันหวานไม่มาก
อร่อย
ฮะ
มันหวานไม่มาก ไปไปโอ๊ยจะก็ขึ้นซะ
เอา
เอาเอาเข้ารถไม่ได้
รถรถมันต้องเปิดทางนั้น
โอ้ยอย่างวะ
รถมันต้องเปิดทางนู้น
เอาหัวอีหยัง
มันต้องเปิดทางนู้น ไปแล้ว
โอเคลุงเจียมขอบคุณครับ
เอาไปให้ไทยดอนเดอร์กินหน่อย
บอหนูไม่ให้กินอ่ะ ลืมอะไรกันอีกไหม
ฮะ
กล่องดำมามายัง
เอามาแล้ว
กล่องดำมาแล้ว อืม
มันไกลมันไกลโอเค
โอเค ขับรถดีๆปลอดภัยลุง มา
มันออกทางไหนล่ะ
มาหอมทีดิ
มันออกมันมันออกทางไหนล่ะนะออกทางไหน
ฮะ ลุงจิมมาเหรอ ออกตรงนี้นะ นี่นะแล้วลุงจิมก็ขับไปเรื่อยๆนี่ออกขวาก็ได้
ออกขวาไปที่เดิมนี่
ออกขวาออกขวาแล้วเลี้ยวไปอย่างนี้นะลุงไปตรงนี้ไปตรงนี้ตรงนี้
ไปขวานี่เนาะ
เออไปอย่างนี้
ไปที่เดิม
ไปอย่างนี้ออกขวาอย่างนี้ ไปกลับบ้าน
โชคดีนะน้องนะโอกาสหน้าเจอกันจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ถ้าถ้าปล่อยให้อยู่นานกว่านี้ก็น่าจะ
เป็นไงหมดตลาด
เยอะ
ฮะ
มีความสุขที่สุดคือได้เลาะตลาด
โอ้ยถ้าอยู่นี่กินตายเลยแม่ครู
เขารู้ดี
อืม
แต่ชอบซื้อให้คนอื่น
อืม ใบมุกนี่ปักหมุด
ของตัวเองมีแต่ผัก อื
อืมปักหมุดปักหมุดอืม
ถึงนู่นสองทุ่ม
นี่ไงน้ำส่วนตัวนะนี่นี่
สองทุ่ม อืม ค่อยๆไปนะลุงนะ
เอา น้องเข้าน้ำให้เจ้าของไปไว้ไหนน้ำน่ะ
น้ำด่าง
เออน้ำไม่เอามาเอาไหมหนูไปซื้อให้ใหม่
โอ้ยไม่เป็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่นี่มีตัวเองอุ้ยลืมเด้อโทษหลายๆอยู่นั่นล่ะอยู่ตรงที่นั่งน่ะ
ฮะ เออ เอาหนูซื้อให้ใหม่ไป
บอบอไป
ไม่มีแล้วมีแล้ว
ไปไป บายบาย ไปแล้วลุงจิมกลับบ้านแล้ว ถอยถอย โอ้ยสุดร้อนลูกหนูไม่ร้อนเหรอลูก ร้อนไหม ลูกร้อนไหมนั่นน่ะ เอาไปเร็วๆ ถอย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 
โบกต้องโบกข้างหลังมันโบกข้างหน้า
<laughs> มาถอยมา <laughs> โบกข้างหลังเลยเนาะโบกข้างหน้าถอยมาถอยมาถอยมา ถอยมาถอยมา ถอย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  โอเคได้แล้ว bye bye ไปแล้วลุงจิมกลับแล้ว มีอะไรเดี๋ยวหนูโทรไป เอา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 คันนี้จะถอย จ้าจ้าโอเค bye bye ไปแล้วลุงจิมกลับแล้วเด้อพี่เนาะทุกคนก็ ต้องสู้กันนะพี่เนาะชีวิตนะทุกชีวิตต้องดิ้นรนนะคะพี่ๆทุกคนเนาะถึงเรา หนูจะออกมาจากตรงนั้นลุงจิมจะออกมาจากจุดตรงนั้นก็แล้วแต่ ทุกเราก็คือเพื่อนทุกเราก็คือผู้ใหญ่ที่เรานับถือเหมือนเดิมนะคะพี่ๆทุกคนเนาะ เราจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นแต่ให้คิดถึงเสมอว่าทุกคนที่ไปในจุดนั้นคือไปทำมาหากินถึงเวลา ก็ต้องอยู่กับครอบครัวลุงจิมก็เหมือนกันต้องกลับมาอยู่กับครอบครัว มาดูแลแม่ครูที่ป่วยนะคะพี่ๆขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะไปขายเป็ดกันต่อบ๊ายบาย